สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องค่อยบอกจะแล้วสิครับ EP นี้ก็มีนิทานนะสิ มีนิทานครับเนี่ยนิทานนี้โหมันมากครับอีดำออกมาฟาดผัว โอ้โห FC ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้น FC ครับ โอ้โหนะครับผม งานนี้นะครับ สะเทือนไปถึงพ่อหนุ่มรถไถเลย FC ครับ ออกมาพูดนะครับว่าเป็นผัวที่ดีต้องช่วยผัวทำมาหากิน ไม่ใช่มีผัวแล้วมาจะมาสี่มาสี่กันอย่างเดียว เป็นผัวที่ดีนะครับ ไม่ใช่ไปซื้อกินอย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าขอเงินเมียไปซื้อกิน ออกมาแซะผัวเรื่องผัวไปซื้อกิน อ่ะ ย้ำนะครับนิทานนะครับนะย้ำไม่เป็นเพียงแค่นิทานครับเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง มันเกิดอะไรขึ้นครับ FC กับนิทานเรื่องนี้ครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมอีดำต้องออกมา แซะผัว แล้วยังกล่าวหาว่าไอ้ไหลเนี่ยนะครับนะ ยังมากล่าวหาว่าไอ้ไหลเนี่ยนะครับ จะไปเอาผัวเก่ามันมาทำผัว ดูเลยสิครับ ทุกท่าน ทุกท่านดูดิครับทุกท่านคิดอะไร ทุกท่านคิดว่ายังไงครับ มันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ ไม่พอใจเรื่องที่แปลงที่สองไประบายกับอดีตผัวหรือไง หืม ถามไปดิ ไม่พอใจเรื่องที่แปลงที่สอง ไประบายกับอดีตผัว ออกมาฟาดงวงฟาดงาใส่ผัวเก่า หาว่าผัวเก่าเนี่ยนะ คือ ออกมาประชดประชันนะทุกท่าน เอ๋ย ไปแล้วครับ สติไปหมดแล้วครับทุกท่าน เป็นยังไงครับอาการเป็นยังไงบอกหมอสิ ฮะ อาการเป็นไงมึงบอกกูมาดิดำ มึงให้เงินมันไปซื้อกินเองนี่เวน ใช่ไหมอ่ะ มันจะขอสี่มึงให้มันสี่มึงอ้างเจ็บนู่นอ้างเจ็บนี่อ้างปวดท้องอ้างนู่นนี่ไม่ให้มันสี่ แล้วมึงก็ให้เงินมันไปซื้อกินเองอ่ะทำไมอ่ะ แล้ววันนี้มึงออกมาแฉมันคืออะไรอีดำ มึงไหวปะเนี่ยกูดูทรงแล้วมึงไหวปะเนี่ยมึงออกมาแฉมันคืออะไร กูงงมากเลยวันนี้มึงออกมาแฉอดีตผัวมึงเนี่ย กูไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะ จริงๆ FC ผมช็อกมากเลยนะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับอีดำครับ น้อยสี่ ทำไมต้องไปพูดถึงอดีตผัว ไม่เข้าใจครับทุกท่าน คือออกมาแซะผัวแล้วตอนนี้ครับออกมาแซะผัวเก่าอีกแล้วครับ ออกมาแซะพ่อหนุ่มรถไถแล้วนี่คือนี่สิครับเนี่ยปากเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับพี่ครับปากเป็นอย่างนี้ เข้าใจปะ นะครับป้ากันเป็นอย่างนี้ทุกท่านเข้าใจยัง คือตัวเนี้ยคือมันค่อนข้างที่เป็นมากผมดูแล้วทรงแล้วมันน่าจะหลุด เลยแหละดูลักษณะแล้วน่าจะหลุดทุกท่านดูแล้วไปคือตอนเนี้ยสถานการณ์คือหนัก ดูทรงแล้วหนักแล้วก็ เหมือนคุมตัวเองไม่อยู่อ่ะคือ นี่คืออาการของคนจะติดคุกนะ FC ใช่ป่ะ เนี่ยคืออาการของคนจะติดคุก นะครับเครียดครับไม่รู้จะไประบายใครไประบายไอ้หลงไอ้ไหลไอ้ไหล นะไปกล่าวหาไอ้ไหลอย่างนั้นได้ยังไง FC ครับ ใช่ป่ะ ไปกล่าวหาไอ้ไหลกันไม่ได้ จริงไหมซี คือมึงจะพูดจาอะไรมึงก็ต้องให้มันระวังตัวหน่อย เข้าใจป่ะมึงเป็นผู้หญิงแล้วมึงไปพูดอย่างนั้นมันไม่ใช่ไงอีดำคือมึงนี่มากเลยนะมึงนี่เป็นมากนะ นี่หาป้าเป็นอย่างนี้ไงทัวร์ถึงลงไง นะครับ นะ แล้วพอป้าเป็นอย่างนี้ไง คือทุกท่านฟังผมให้ดีๆนะนี่คืออาการของคนที่มันเสียทรง คนน่ะเวลามันเสียทรงแล้วเนี่ย มันก็จะมีอาการแบบนี้ทุกท่าน เข้าใจฟิลป่ะ คือคนมันไปไม่เป็นแล้วมันเครียดมันหลายหลายเรื่องด้วยอะไรอย่างเงี้ย อะไรเงี้ยคือแล้วเมื่อคืนโดนไอ้ไหลเล่นเรื่อง โดนไอ้ไหลเล่น เรื่อง ผัวจะสี่ไม่ให้ผัวสี่อ้างเจ็บท้องเจ็บนู่นเจ็บนี่เจ็บนั่นมันก็เลย เป็นอาการหนักอะใช่ปะ มันก็เลยดูแล้วเป็นอาการค่อนข้างที่จะหนัก มันทนไม่ได้ไงสิ่งที่ไหลพูดอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนี่ตัวนี้ออก มาฟาดงวงฟาดอะไรผัวแล้วมันรู้ว่าผัวมันไม่ตอบโต้ไงผัวมันไม่กล้าตอบโต้หรอกไอ้นี่ก็บื้อ นะไอ้พ่อหนุ่มรถไถเนี่ยพ่อหนุ่มรถไถเนี่ยบื้อไอ้นี่ก็บื้อซื้อบื้อ นะครับเขาด่าเขาว่านี่ไม่ค่อยจะตอบโต้หรอกกลัวเขา แล้วก็ปากดีว่าผมไม่พูดมากครับเดี๋ยวผมไปยันบ้านเลย ไปให้มันฟ้องดิ นะสันดานพอกันไงพ่อหนุ่มรถไถนี่ก็บื้อโดนอดีตเมียด่าจะเป็นจะตายก็ไม่สนใจอะไร แสดงว่าเป็นเรื่องจริงเรื่องที่มันไปตีหม้อนี่คือเรื่องจริงอดีตผัวน่ะ จริง นะครับมันด่าขนาดนี้ก็นิ่งเฉย ทำตัวเป็นพ่อพระเอก ทำตัวเป็น นะครับ ดูทรงแล้วนิสัยพอๆกันนะครับนิสัยสันดานพอๆกันดูลักษณะแล้วพ่อหนุ่มรถไถ ก็คงจะเป็นเหมือนที่อีดำด่าแหละจริงๆดูลักษณะแล้วคนเราถ้ามันไม่ใช่มันต้องออกมาตอบโต้จริงมาแต่นี่นิ่งนิ่งเงียบ เงียบไม่ตอบโต้ไม่อะไรเลยนี่เงียบเป็นสับเป่าซากเลยไม่เหมือนไม่กล้ากับอดีตเมีย จริงๆคือมันมากล่าวหามึงว่ามึงไปซื้อกินเนี่ย มึงก็ต้องคิดพิจารณาแล้วมันไปว่ามึงไปซื้อกินน่ะ จริงป่ะดำ มากล่าวหาว่ามึงไปซื้อกินนู่นซื้อกินนี่ซื้อกินนั่นกูดูทรงแล้วมันก็ สมควรที่มันกล่าวหาที่มันกล่าวหาแล้วน่าจะเป็นจริงนะดูทรงแล้ว เพราะว่ามึงไม่ต้องออกมาตอบโต้ไม่อะไรมันก็คิดว่าเขาน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ แต่จริงๆแล้วอีดำก็ปากหมาไปแซะเขา ถึงมันจะซื้อกินมึงก็ให้เงินไปซื้อกินนี่ จริงป่ะแล้วมึงจะไปโทษใครล่ะแล้วมึงพูดเพื่อ นะครับพูดเพื่อ นะทุกท่านเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ก็ฝากให้คิดนะครับว่า ตอนนี้คือเหมือนแม่ง สติสเตอร์ไม่มีแล้วมันควรจะบ้าอีดำนะใกล้บ้าแล้วครับนิทานเรื่องนี้นะ จริงๆนิทานเนี่ยใกล้บ้าแล้วครับ นะ ใกล้บ้าเลยครับ เพราะว่าอะไรสิครับเพราะว่า ผมดูตัวลักษณะแล้วทุกท่านคือ หนักแล้ว หนักหน่วงเลย นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ FC ครับ ก็รอดูติดตามครับรอติดตามผลว่า อีดำเนี่ยนะครับจะออกแนวไหนต่อ นะครับนะ อีดำนี่จะออกแนวไหนต่อ นะ ก็ไม่รู้จะไปแนวไหนแล้วทุกท่านไม่รู้จะไปแนวไหนแล้ว ไม่บ้าก็หรือว่าไม่บ้าก็เพี้ยน ไม่เพี้ยนก็หลุดมีอยู่แค่นี้ครับทุกคน นะนิทานนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่ครับ เขาฝากถึงไอ้ผัวเก่าด้วยนะมึงก็ตอบโต้มันหน่อยเฮียนว่ามึงไปตีหม้อเนี่ยไปซื้อกินมึงก็บื้อแสดงว่ามึงซื้อกินจริงๆ ตามนั้นแหละอ่ะเขาว่ามึงขนาดนี้แม่มึงยังบื้อเขาด่าอีก นะครับอ่ะโชคดีครับนิทาน